อรุณสวัสดิ์ ทองอุไรอลังการมาก
หลาย ไปไหน
ศรีสะเกษนี่ไงนี่ไง
ใช่แน่บอ
เคยคิดถึงอันหลวงพ่ออีหยังนะ หลวงพ่อเสริมให้กำลังใจ อยู่สีทองก็มี ป๊าด ไทยวาหอยสุรีสีทองหายาก ตามทงหน้ามีบักลายหนึ่งพี่น้อง มันกินหลายก็จะเมา
อืมมันมีพิษคือกัน
แต่ก็ต้องเอาตาออก โอ้ยหอยเชอรี่ ไม่ใช่หอยปังโมเมนบอกหอยโข่ง แต่มันคือ
มันก็ตายง่ายไม่กูก็มันแข็ง
อืม แต่ก่อนมัน
แล้วก็มันก็ออกไปเอา
เออ เอาหัวเอากล้วยไปผูกนะเก็บลบมามา
เออต้องมึง
เก็บเก็บลบมามาต้มจิ้มแจ่วกันแล้วเด้
เพื่อน สาวต่วยหน้าเพื่อนเพื่อนบอก
นะ
หน้าไผ่
ไม่สมัยแต่ก่อนนะแต่ว่า
อ๋อ
ไอ้ยังหนู แต่ก่อนนะไล่กล้วยออกไปลบมากกัน
นี่พาม
ต้มมันกินเต้นกันอยู่นะ
มาเบิง แขะบักหอยเซอรี่เราเคยเห็น
มันก็เลยหน่วยหน่อยก็เลยผสม
ตามันก็จะ ตามสิอยู่ข้างใน มีดสีได้นี่ได้อันนี้ไข่มันด้วยสิ ไข่สีชมพูสวยสวยโอ้ยกินหอม เนาะกินไข่มันหอมอ่ะ <laughs> ตามมันอยู่ข้างใน แกะเสร็จแล้วก็ต้องมา แงกตาอีกนะจ๊ะ อ๋อต้มใส่บักขามอ่อน ใส่ตะไคร้ ดับข้าว อ๋อเพิ่นหูวิธีเฮ็ดมันก็บ่คาวเนาะคุณพี่เนาะ
อืม
มองแล้วว่าอู้กินข้าวจนว่าบ่กล้ากินอ่ะ กว่าจะได้กินบ่แม่นง่ายๆเด้อจ้า
ยังไง ยังป้า
มีต้นอ้วน
อ้วนเลย มันก็จะหย่ำยังดุ
ขันห้าบ่กินนกมันก็เอาไปกินเบิด นกกำลังลงเต็ม
อืม นกว่าง
นกขาวๆนะเต็มหน้าทงน้องลูก
อืม อืม
มันจ้องต้นใหม่แล้วเด้อ
อืม
นั่งกันอีพ่อใหญ่แจกอ่ะ มองหันเลย
อืม
จะม่วนไปเนาะ อุ้ยหัวใหญ่ยังคักเนาะ
เนื้อปลาอ้วนด้วยว่ะป้าอ้วนอ้วนเนาะ
มี ตัวอ้วนๆ
ยังจะว่าหยัง
มันอ้วนนะมึง
มีตัวอ้วนๆมา
นั่นตีมาเพราะว่า ป่วยออกป่วยออกเลยโอ้ ไปเฮ็ดงานอยู่ตัวเหรอเนาะ
ให้ว่าเห็นว่าไง
ของไผล่ะ
เออหลอดเอามา
ของหลอน
โอ้ โอ้มันไปเอาบ่ได้
ว่ามันลงตรงใช่ปะ
โอ้ยแม่นอยู่ดอกบ่ต้องไปเก็บ
เนาะ เราไปเก็บให้ยากเว้ย
อ้วนก็ไม่ถึงไงเดี๋ยวมันหวานเดี๋ยว
โตเราเก็บจะว่าออมหน้า
ล้มปากกว่าจะว่า
โอ้ยจะไปคน
มึง กิน
ยำต้องมึบ
ไทย
เป็ด
กิน
ตะปูติปิ
ไทยเบิ่ง
นั่น
ไทยเบิ่งนี่แหละ เบิ่งจนใส่จนถุงโอ้ยหน่วยใหญ่อีหลีเนาะเฮาเก็บหน่อยกว่านี้บ่มีหอดโตเหลืองซะ
เห็นมองหน้า
ตัวเหลืองหนัง
มึงก็วิ่งกันแนวดำแนวจอย
เฮือนพ่อใหญ่อ่อนนะ
มีแต่แนวดำ
ปลาคอใหญ่ที่มันออกจากสามันเป็นฝูงด้วยนะตัวเอง
มึงอยากจอย
บ่เธอ
ฮะ
คือบ่มีคนไปอันนี้เนาะไปใส่ป่า
บ่ไหน
มองหน้าพ่อใหญ่อ่อนหน้าทงน้องลุงนะ
อู้บ่ไปเอาแน่
เดี๋ยว
มันหลอดทอม
เขา
มันเป็นฝูงเลยได
อืม
ปลาคอมีตัวใหญ่
เออ
แบบว่าต้องจ่อไปถ่ายนะตัวเองแบบมันก็บ่ติ้งไหนน่ะมันนิ่งอ่ะ
บ่ไปจอบทายเอา
พวกที่ยิงป้ากับอันนั้นน่ะ
โตขนาด 8กรัม10กรัมสิพี่น้อง
มันหลอดไปมาได้ล่ะ
ถ้าแม่นพวกเขาหูจักมันเขาได้
แปลว่ามันเป็นมันมาเป็นเขาเอิ้นยังไง
เป็นฝูงบ่
เออเป็นฝูง
มันปลาคอลูกขอนบ่มีคนเอาเนาะ
รุ่นเดียวแม่เดียวจังซี่เนาะเห็นแล้วเนาะ
มีตัวใหญ่
คัน
ซ้ำกับมีดนี่บ่คือมันมีตัวใหญ่อ่ะ
ใหญ่
แล้วก็
ข้อย
อืม
แล่นไปหาเบิ่งหันกว่า
ยังเห็นข้อยยังเหลือใจเลยน่ะข้อยยังว่าว้าย
แต่กี้กูเก็บง่ายกูเดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยมีมันมีดอกมันเขาให้
ปลา ไข่มันจะเป็นสีงามเนาะ
มันเข้าเลย นั่นที่อัน
สีชมพูจ้ะ
ตอนลกกะ ไผบ่เอามาปล่อยใหม่ๆสมัยนั้นเฮือน
มันจะใครวิ่งยา
แดนหน้านี่ เอามาปล่อยใหม่ๆมากับไข่น้ำก้นกาเป็นเรียงกันอยู่ ไปที่เขาเว้นมันบอกคนนึงว่าลกมาสิมาเอาไข่แมงดากินไปแล้ว
อ๋อหนัวไข่แมงดา
ว่า เผาไปกินเขาอีมายันเขามาก่อนยันนำเพื่อนๆนะ ไปว่าสิไปงุ่ม เลาะหน้าไม่ติดเหือง มาเบิ่งนี่ไข่แมงดาก็สิงุ่ม
เด้อ
อีผีบ้าไข่บอกหอยเซอรี่ก็เน่าเหลืองเนาะหรอวะไข่บอกหอยเซอรี่เด้อว่าโอ้ยไข่แมงดายังเหลืองงามเองก็ว่าเนาะมันก็ไข่คืออีหลีแม่นบ่
แม่น
ก็คนบ่เคยเห็นบักหอยเซอรี่ เขาเอามาทำอีท เขาว่าพออันนั้นแล้วมาพออื่น กระจง เอามาก็มาหวานใส่บนนั้นมาหวาน
ใจ
มันยังไปไกลเดี๋ยวยังจะไปได้หลายอย่างเลยแต่บางหอยบ่อนอื่นเขาก็จะมาหวานคือกันบ่
งานผม
ดิคันเป็นทางบ่เก็บ
ว่าแต่มันถึง
นกมันก็เอาไปกินเบิด
ว่าแต่มันถึงน้ำเนี่ยมันก็แพ้ไว้เลย
เอามาปีนั้นเห็นบ่มันดับแน่เนาะนกเอาไปกิน
แม่น
แล้วบ้านเฮาก็ใส่อิหยังนะ
มากกว่ายับตัว
ใส่ยาขาเนาะแต่ก่อนเนาะ
บ่หันคาอยู่
หยอดยาอิหยังน่ะ
คาฮอน
ได้ยาก
คาฮอนกระปู
ขาหอดกระปู
ไม่ได้
เอาอีจังปูกินข้าวคือกัน ไปดำลงเดี๋ยวนี้แล้วว่าปูแซ่บ
เห็นเขาว่าเดี๋ยวนี้มันมีพันธุ์สีทองแม่นบ่ตัวเอง
สีทองที่เขาว่า
น้องหากินยากแล้วก็แพงว่ะ
หอยเชอรี่มันผสม
สีทอง
มันผสมพันธุ์กันแล้วก็ มันก็มาออกมาเป็นเหลืองๆ โอ้ยรถยังกระดาษพอดี
มันกลายพันธุ์
ว่าเขาบังอึงว่า หัวมันทางมาทำก็ด้วยขั้นก็แล้วก็จะเสีย เรื่องราวทำไม่ได้เราที่ไหนแล้ว เฮ้ย อีนึงจบอีนึงแก่อีนั่นอียัง ลูกเขาไม่ล่ะโอ้ย
บัดนี้เราก็ต้องไปคั่น
ลูกละ แอดเนาะ
คั่นอิหยัง
โอ้ย
เอาหัวมันออกเอาอันนี้มันออกอีก
พากันไปจับ
ออกอีกแล้วก็
เอาตามันออกอีก
เห็นบ่ตามัน
แล้วไปคั่นบักนาวอีกบ่
ขันบักหน้าอีก
ขันบักนาวขันอีหยัง
อ๋อ
อีหยัง
สมแนวสมสม
ให้มันหายคาว
เขา
อืม ตอนนี้ถ้าก็ต้มใส่ไอ้นี่แหละ
เขากินกับเราอะนายโซดา
ต้มใส่ไอ้
โซดา
ใบมะขามแล้ว
แม่ไปเอาโซดามา
ต้มใส่ใบมะขามต้มใส่เกลือเรียบร้อย
เอาสิใส่หอดสู้รถให้มันแสบ
หาอันนั้น บ่ได้หาตะไคร้ใส่ก็เลย
มันมีหลงแบบว่าลืมแกะมีบ่ก็ต้องมีแหละเนาะมันหลายขนาดนี้
เออมันบ่
มันก็ยังเสียอย่างมันเถอะ
ก็กินมันไปแหละเนาะ
เอาพอเอาบิ๊กอย่างเขาเก็บไผ่ว่างั้นหน่วยบ่ใหญ่ซ้ำเอาไป ต้มพากันแกะจิ้มไผจิ้มมันบ่ได้เงยตัวตามันอยู่บนใดบ่ได้หูด้วยตามันเป็นหยังเรื่องว่าโอ้ยหากินหัวเอ้ยกูบ่เคยกิน จังไดก็กินได้คนกิน
บัดนกกินมันบ่เห็นมา
เออ
เนาะ เนาะ
ก็ว่ายังว่า
นั่นแม่นอีหลีบัดนกกินมันบ่เมานกตัวน้อยๆมันบ่เมาบัดคนใหญ่มันสิมาเมา
เอ๊ะ แล้วมันกลืนไปเลยบ่ฮือจั่งใดคือหน่วยบักใหญ่ใด หรือมันเจาะปากเนาะ
ของมันเนาะ
มันจอมันก็
มันเจาะล่ะเธอ
อ๋อมันเอาขาแล้วก็เจาะ
ขามันก็
อยู่ในไอ้
รวยออกมาเป็นดิบสำเนาะ
อยู่ในกระแทแซวอยู่
แล้วเพิ่นก็ ขี่ตามต้นไม้ต้นไม้ก็ เนี่ยเฉาตายเลยนะ เพราะว่ามันเข้มอะนะ
บอก
ขี้นกขาวๆนะคะ
โอ้
แต่นกปากห่างบ่เห็นแล้วได้เดี๋ยวนี้ เสียเบิด มันไปอยู่นาปางเนาะ แถวบึงบูรน่ะเป็นฝูง
มัน บ่ทันเบิด
มาทางคุณมามันมาทันเบิดทางคุณ แต่ตอนท้องเหรอ
อีแบมเป็นผู้แก่ขี้อยู่เฮือนนี่นะไปเอาก็มีผู้แก่ก็ได้ได้เงินเนาะ
หมู่บ้านไปแถวบ้าน พะเนาบ้านกะทิน่ะนกขาวๆเต็มนา
อืม
เพราะว่าข้าวมันเน่าแล้วบักหอยมันหลาย มันลงเต็มไปเบิดเลย
บ้านกะทิทางคุณ
ค่ะ
ทาง ตำบลหยัง
ปราสาท
โอ้
ตำบลปราสาท
ยอีครับเนาะ
ตำบลปราสาท
นกขาวๆเต็มเพราะว่าข้าวมันเน่าเบิด
ตำบลปราสาทก็ท่วมเหมือนกัน
หายหล่นทางเลยท่วมเรือนคนต้องมาอยู่ตามทางลาดยางน่ะ
ว้า โอ้
ขนงัวขนหยังมาอยู่
เนาะบ่ต้นเขาเนาะบ้านเราเนาะเป็นตำบล
เรื่องอ้วน นัวไว้ที่หยา
บ้านหนองอาคูน
เนาะ
บ้านกะทิบ้านพะเนา
พะเนาก็มีเนาะ
ตาสงสาร
พะเนามีได้ทางนี้
ท่วมเบิด
โจรก้าวหน้าไปถึงใจแล้ว
มีขึ้นมี
ไปบ้านไหนรู้
ว่าเราเรียนตัวครับ
เออขึ้นเลย เดี๋ยวเขารวบรวมหลักฐานอยู่มั้ง
ได้เบิ่งกล้องวงจรแล้วเขาแล้วว่ามันบ่นุ่งผ้าอีหลี พวกนั้นก็เบิ่งด้นเอาไปให้กูเบิ่งแน่ก็บ่ได้
โจ้เนี่ย
เบิ่งน่ะตัวแน่
จนขึ้นบ้าน
ตรงเลงตรงเลง
เงื่อนไผ
ทำน่ะนะ
จนขึ้นบ้านยายเพชรขึ้นบ้านป้าเพียง
บ่ทันฮู้บ่ ตำรวจว่า
คนบ้านใดเขาฮู้หรอบ่
ระวังเด้อ บ่ฮู้แล้ว
กลางคืนนี่บ่
แม่
คืนวานหั่น
ในบ้าน
แม่ใหญ่มาแม่ใหญ่มาว่าโอ้ยเขาว่าจุ
มันก็ฮู้จะขึ้นเฮือนคน
ห้วยมันบ่ขึ้นบ่มีคันไดมันสิ
มันก็ขึ้นหากินเหรอเธอ
อ๋อ
ขึ้น